กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่ขู่สุคนสุหมองสุบอน พบพอกับซ่องครูอัมอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็ได้พาพี่พาน้องเลาะชมภาพธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่ภูอยู่ผาคือเก่าพี่น้อง เนาะมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยไปเลาะ เห็นบ่พี่น้องมีแต่พูดแต่ผา อยากไปเบิ่งใกล้ๆบ่พี่น้อง ถ้าอยากไปเบิ่งไปชมใกล้ๆแล้วครูอัมจะพาไปพี่น้องเอ๋ย เนาะ อิหยังวะ <laughs> มันคือจังซี่เนาะอันนี้ มากับพ่อองุ่นคือเก่าพี่น้องพ่อองุ่นพาไป โอ้ยพ่อ พ่อองุ่นก็ได้ สิได้ จ้าสบายดี พ่อองุ่นพาพี่พาน้องเลาะชมธรรมชาติมื้อนี้ก็ได้พี่น้องจักสิฮอดไสแหละไปไปเบิ่งไปชมนำกันใกล้ๆเลยพี่น้องไป นี่จะพูดแต่พาพี่น้องเอ้ย พ่อองุ่นเป็นผู้นำหน้าพระธาตุพี่น้อง พ่อองุ่นเป็นผู้นำพา แต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดไสฮอดไสเนาะ อันนี้ก็บ้านคนพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรมาคือเก่าพี่น้อง นี่จะเป็นโรงเรียน บ้านของเราเนาะ เลาะตามแคมทางพี่น้อง สิ่งอย่างเดียวจ้ะ ใส่ นี่ไม่ได้สายผู้พี่น้อง แต่เขาเอิ้นว่าสายผู้ขนมพี่น้องเอ้ย เป็นสายผู้ บ่มีต้นไม้ ตอนนี้ก็สิความครัวได้พี่น้องเอ้ย น้ำแนมเห็นหอดปลา เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งภูหน่วยนั่นพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้อง โดนเราบ่ได้มาก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งภูหน่วยนี่พี่น้อง ภูที่เรา เห็นมาเรื่อยๆ อยู่นี่นี่เองพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมรุ่นพี่น้อง นี่ ทางนี้มันจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้าพี่น้องเลย บ้านเรือนคนพี่น้องเอ้ย ก็แบบมันก็ ฮอกแหละ ทางก็เปรี้ยวอยู่พี่น้องแต่ว่าทางดีหั้นนะ มันก็บ่เป็นตาย้าน สิฮอดไสดอกพี่น้อง เอานำทางเส้นนี้มันสิสอดใส่ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จนสุดเส้นทางแหละ เนาะ พี่น้องเด้อ เรื่องทาง ก็คือชาวบ้านเพิ่นมาแต่ สวนพี่น้อง น้อง อยากเบิ่งใกล้ๆอยากสัมผัสใกล้ๆบ่พี่น้อง ว่าสิเข้าในบ่อนโรงเรียนถ่ายบ่อนโรงเรียนเนาะแต่ว่าเขาเจ้าอัดพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้เบิ่งแงนเบิ่งแต่เดี๋ยวนี้พี่น้อง <laughs> แงนเบิ่งเอาเนาะพี่น้องใกล้ที่สุดอันนี้เนาะ ใกล้ ใกล้อีหลีใกล้อีหลอ เนาะแต่ว่าบ่มีไผขึ้นได้ดอกมันเป็นผาพี่น้อง เป็นผาสูงชัน เราก็สิไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยสินำทางเส้นนี้ว่ามันสิสุดอยู่ไส ไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้สุดได้ภูหน่วยนี้นะพี่น้อง เป็นภูหน่วยใหญ่ใกล้บ้าน อันนี้คือสิแม่นบ่อนเขาเจ้าเก็บกู้ระเบิดพี่น้อง ทางก็ ง่องง่องเนาะ ไปตามของภูพี่น้องเอ้ย บ้านคนก็อยู่เจ้าอย่าภูพี่น้อง คือเราเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วเด้ธาตุนางลาว หลังคาเรือนแบบเก่าพี่น้องเอ้ย ต่ออีกพี่น้องเอ้ย ไปซื้อหมวกเสือ ตามทางเส้นนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ก็มีพวง ไปไหว้ธาตุนางลาวพี่น้องเอ้ย อยู่นี่จะมี ร้านค้าค้าขายเพิ่นขายหมากเบง เรื่อย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เฮา มาฮอดธาตุนางลาวแล้วก็บ่อนเคารพนับถือบ่อน สักการะบูชาของชาวเมืองวิระบุรี นะเพิ่นก็ได้บูชาอยู่นี่ ขอพรอยู่นี่ เนาะพี่น้องเนาะ และ ทุกๆคน ได้มาไหว้พระบูชาทุกทุกวันศีลหรือวันเทศกาลต่างๆก็มาได้พี่น้อง วันงาน บุญ เนาะประจำปีแม่นบุญ เดือนสามเพ็งก็จะเอาบุญทุกๆปีพี่น้อง อยู่ ธาตุนางลาวนี้เนาะ อันนี้คือวัด อยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เข้าไปในเบิ่งเนาะพี่น้อง ในการ ไหว้พระบูชาเพิ่นก็จะได้เอาสามหอบพี่น้อง ขอพรสามหอบ เลาะขอพรอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็น ด้านหน้า พี่น้อง ด้านหน้ากับทาง แต่เป็น ด้านหลังของการไหว้ ไหว้เครื่องบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ขอพรเฮาขออยู่ในใจพี่น้อง สามหอบ
ขึ้นใหม่เลยเนาะ
แม่นขึ้นใหม่เบิด
บูรณะขึ้นใหม่เนาะ
แต่ก่อนมันจะต่ำ วันนี้กระแดดเนาะวันนี้เนาะ แม่นก่อนในจีแบบนี้
แต่ตอน กายสิเพสิพังทลายแล้วเพิ่น มีการ
คนบ่หลายเนาะ
สร้างปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่
อยู่หันนะมีหยังเนาะ โอ้อันนี้เป็นสางพี่น้อง เป็นสางตะกี้พี่น้องเลย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ด เอานางขังไว้เพราะว่ายัน เด็กน้อยตกลงหรือว่า ทิ่มนั้นทิ่มนี้ลงไปเนาะ อืม สี่ปีห้าปีที่ ที่มาเนาะ อีกหอบสองหาปีนี้แล้วหาก็ได้มาหอบสองพี่น้อง อันนี้มีด้านหน้า หึ บ่บ่มีเลยเพิ่นบ่ได้เขียนไว้อยู่ในนี้ประวัติ ความเป็นมาแม่น
อืม แต่เป็นสถานที่
แม่น
เขาเขียนไว้เนาะ
บ่บ่มี
เพื่อให้คน